คือที่นี่ใช้เครื่องเทศอย่างดีใช้เป็ดไซส์ใหญ่เพราะเราสะสมขาประจำมาเราต้องเกือบสี่สิบปีเนี่ยคือผมเกิดในยุคที่ว่าไม่เชยอ่ะผมก็ชอบร้องเพลงผมชอบลีลาศก็อารมณ์ดีมันก็อะไรก็ดีทุกอย่างไม่เป็นเบอร์สองใครแน่ๆ คือตระกูลเราเนี่ยมันเป็นตระกูลขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเมื่อก่อนนี้ก็ทำทุกอย่างลวกเอยอะไรเอยไปตลาดไปนู่นไปนี่ตอนนี้ก็เกษียณละให้ลูกน้องไปแทนแล้วไปตลาดแล้วก็คอยดูแลทำเครื่องโยงเครื่องยาอะไรพวกนี้คือที่นี่ใช้เครื่องเทศอย่างดีไม่เป็นเบอร์สองใครแน่ๆก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหล่อทรงเครื่อง เริ่มมาภรรยาสองคนเลยเริ่มเริ่มมาด้วยกันสี่สิบปีแล้ว ที่มาคือหนังสือดิฉันเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็มานั่งกินพอเห็นดีลาแล้วก็ชอบใจเขาก็เลยไปเขียนเชียร์แล้วก็ตั้งชื่อให้ เมื่อก่อนนี้ลูกค้ามันเยอะออฟฟิศมากินข้าวเนี่ยคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาต้องการกลับไปทำงานให้ทันทีนี้คนมาเยอะเราต้องรีบเร่งมันก็เลยออกอาการไปตามธรรมชาติอ่ะเราก็ไม่ได้เสแสร้งอะไรเขาเลยเต้นตั้งชื่อให้ถ้าลูกค้าเยอะเราก็ก็ต้องเร่ง speed เหมือนเดิมนั่นแหละแต่อาจจะไม่เหมือนเก่า
speed ก็อาจจะลดลงนิดนึง
ครับผมครับผม เรื่องเป็ดมาก่อนใช้เป็ดพวกไซส์ใหญ่หน่อยเนื้อก็อย่าให้มันนุ่มจนเกินไปเอาปานกลางก็นุ่มมันไปมันก็เละแก่เกินไปก็เหนียวคือน้ำซุปเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติเลยถ้าเผื่อร้านไหนขายดีเขาก็จะมีโครงกระดูกเยอะ โครงเป็ดกระดูกเยอะอย่างที่ร้านนี่ใส่กระดูกหมูแล้วก็มีโครงเป็ดเท่าไหร่ก็ใส่หมดเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็โอกาสจะดีกว่าเขา คือตรงนี้ หลายวันก่อนยังมีคนมาขอซื้อสูตรเลย <laughs> ผมก็งง คือการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลักการหนึ่งคือเวลาลวกเส้นเนี่ยต้องลวกให้ร้อนน้ำแกงต้องร้อนต้องเดือดถ้าเส้นใหญ่ลวกขึ้นมาแล้วข้างในเย็นนี่จบก็ต้องพยายามโคนให้มันทั่วๆเส้นเล็กเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องลวกนานเพราะเส้นมันเล็กๆแล้วก็ถึงเวลาลวกนานไปมันก็เละมันลงไปมันก็ร้อนละบะหมี่ก็ต้องลวกนานหน่อยลวกเสร็จก็ต้องดูถ้ามันเงาวับก็แสดงว่าใช้ได้ถ้าน้ำไม่เดือดลวกบะหมี่ลวกก็ใช้ไม่ได้ เพราะเราสะสมขาประจำมาเราต้องเกือบสี่สิบปีเนี่ยคือคุณภาพแล้วก็ราคาอย่าให้มันแพงเลยทุกวันนี้เรายังขายห้าสิบบาท คือตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงมาโดยตลอดเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ลูกค้ามันก็เปลี่ยนไปนะจากคนรุ่นเก่าเนี่ยมันก็กลับมาเป็นคนรุ่นใหม่แล้วแต่ก็พยายามทำให้มีรสชาติส่วนเก่าด้วยแล้วก็ส่วนใหม่มาผสมผสานกันไป คือผมเกิดในยุคที่ว่าไม่เชยอ่ะผมก็ชอบร้องเพลงผมชอบลีลาศเที่ยวไนท์คลับเที่ยวไนท์คลับอะไรพวกนี้ผมก็เที่ยวไนท์คลับเป็นไง ผมก็เปิดฟังเพลงตลอดก็ลูกน้องจะร้องเพลงได้กันทุกคนเลย ผมก็จะเปิดเพลงพวกเชลินสุเทพธานินสุนทราภรณ์บางทีก็มียุค eighty ก็คือพวกแจ้อะไรพวกนี้แล้วก็พวกสตริงอะไรผมก็ฟังทุกอย่างก็อารมณ์ดีมันก็อะไรก็ดีทุกอย่าง กิจกรรมที่คุณเคยทำอยู่คุณก็ทำให้มันตลอด อย่าไปหยุดก็ผมได้ประสบการณ์มาหลายคนแล้วที่มีอาชีพขายของอย่างผมเนี่ยลูกเต้าคะยั้นคะยอให้หยุด พอหยุดเมื่อไหร่ไม่กี่เดือนไปแล้ว เพราะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรไงคืออยากจะทำอ่ะ มันจะได้ผ่านไปเร็วหน่อยวันวันถ้าอยู่เฉยๆนี่โอ้โห มันผ่านไปช้าเลย ตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วอยู่ถนนพระรามสี่ข้างหน้าจะมีธนาคารกสิกรไทยถ้าคุณเลี้ยวเข้ามาเนี่ยคุณเจอข้างบนเลยติดสูงว่าธนาคารออมสินเนี่ยผมอยู่ติดกับธนาคารออมสินเลยรับรองรสชาติเหมือนเดิมเต้นก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ยังเต้นอยู่ <laughs>